Facebook มีอะไรอัปเดตบ้างในปี 2022 นี้มาดูกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมจอนนี่อีกครั้งนะครับผมและวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Facebook Ad มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอยากจะชวนคุยเรื่องอัปเดตต่างๆของตัว Facebook นั่นเองครับเนื่องจากว่านะครับล่าสุดตัว Facebook เองนะครับเขามีการปล่อยอัปเดตออกมานะครับผมในปี 2022 โดยการอัปเดตของ Facebook ในครั้งนี้นะครับผมหลักๆเนี่ยจะเกี่ยวกับการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายต่างๆ ซึ่งวันนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ การอัปเดตครั้งนี้นะครับเกี่ยวกับการกำหนดกลุ่มเป้าหมายในการทำโฆษณานะครับในหลายๆตัวนะครับโดยจะมีหัวข้อหลักๆนะครับทั้งหมด 4 หัวข้อนะครับและนอกจาก 4 หัวข้อนี้เนี่ยจะมีการเอากลุ่มเป้าหมายหลายๆกลุ่มนะครับผมที่อาจจะใช้น้อยนะครับโดยกลุ่มที่1นะครับสาเหตุด้านสุขภาพนะครับเช่นความตระหนักเรื่องมะเร็งเต้านมนะครับผม2นะครับเกี่ยวกับเรื่องรสนิยมทางเพศนะครับ LGBT นั่นเองครับ3การปฏิบัติทางศาสนากลุ่มต่างๆ4นะครับความเชื่อทางการเมืองประเด็นทางสังคมนะครับผมสาเหตุองค์กรหรือตัวเลขเช่นพรรคการเมืองอะไรพวกนี้นะครับผมคุณนะครับจะต้องทำการแก้ไขกลุ่มโฆษณาต่างๆนะครับก่อนวันที่ 17 มีนานี้แต่สำหรับใครที่กังวลนะครับในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายต่างๆว่าจะหายไปจะถูกลบหรือเปล่าตรงส่วนนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมเพราะว่าตัว Facebook เองนะครับเขาจะมี suggest นะครับหรือคำแนะนำขึ้นมาให้นะว่ากลุ่มไหนบ้างนะครับของคุณเนี่ยที่จะโดนเอาออกนะครับผมและนะครับเวลาที่คุณคลิกดูนะครับรายละเอียดต่างๆที่ทาง Facebook เนี่ยเขามีการแนะนำมาให้นะครับเขาก็จะมีแนะนำกลุ่มเป้าหมายอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมที่จะสามารถนำมาใช้ทดแทนกลุ่มเป้าหมายที่กำลังจะถูกนำออกไปจากระบบได้นั่นเองครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับสาเหตุที่ Facebook นะครับเขามีการปรับตรงส่วนนี้นะครับเกิดจากคำมั่นสัญญานะครับที่ให้กับทาง User นะครับผมที่ต้องการจะปกป้องในเรื่องของ privacy ต่างๆนะครับสิทธิส่วนบุคคลต่างๆนะครับผมเพราะว่าตัว Facebook เองเนี่ยเขามองว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆตามหัวข้อที่เราได้คุยกันไปเมื่อสักครู่นะครับนี่ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่เราก็น่าจับตามองเหมือนกันนะครับผมว่าหลังจากมีการปรับเปลี่ยนจากทาง Facebook แล้วนะครับในแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยจะมีการ take action อะไรต่างๆบ้างหรือเปล่าในแพลตฟอร์มตัวเองนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปรับตัวเปลี่ยนแปลงด้านการตั้งค่าโฆษณาของ Facebook นะครับผมที่ผมอยากจะนำมาแชร์กับทุกท่านได้ทราบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ชอบข่าวสารดีๆในลักษณะรูปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจของเราด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการมืออาชีพนะครับในการทำโฆษณาต่างๆสามารถขอคำปรึกษาจากทีมน้องๆแอดมินของเราได้นะครับผมผ่านทางช่องทางนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ